สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ทำงานเหนื่อยกันหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมอาบน้ำทานข้าวพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็ได้นำแนวทางนะคะ ดีๆมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขดับนะคะ แล้วก็สำนักเด็ดด้วยกัน เดี๋ยวใครชอบสำนักไหนก็ตามสำนักนั้นได้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนเลยนะคะ สำนักแรกจะเป็นของเจ้าสัวพันล้านนะคะ เป็นดับบนแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 5 มาสลากออก 893 ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ของเจ้าสัวพันล้านให้เลข 2 ด้วยกันสำหรับดับบนนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเจ้าสัวพันล้านด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาดับล่างให้เลข 0 ก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก 59 ด้วยกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ดับล่างของเทพบันลือให้ 3 ด้วยกันเนาะ ก็เห็น FC ถามหากันมานะคะ แอดก็นำมาฝากกันแล้วเนาะ ก็ขอบคุณของเทพบันลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ จะเป็นของนิธิศนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาดับบนให้เลข 9 นะคะ ก็ถือว่าไม่ผ่านเนาะ สลากออก 893 ด้วยกัน แนวทางงวดนี้ค่ะของนิธิศดับบนให้เลข 7 นะคะ ก็ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ของนิธิศนะคะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ส่วนดับล่างค่ะของนิธิศงวดที่แล้วให้เลข 4 ด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของนิธิศดับล่างให้เลข 1 นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของนิธิศด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ จะเป็นดับสน.โกสัมพีนั่นเอง แนวทางงวดที่แล้วค่ะของเขาให้ดับ 8 นะคะ ก็ถือว่าผ่านด้วยกันเนาะ เพราะ 8 ไปออกในส่วนของหลักร้อย แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ดับสน.บนของนิธิศประทานโทษค่ะ ของโกสัมพีให้เลข 3 ด้วยกันนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นแนวทางแล้วข้อมูลกันได้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะของโกสัมพีด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของตัวลายพารวย แนวทางงวดที่แล้วของเขา ดับบนทุกหลักให้เลข 6 ก็ถือว่าผ่านนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ดับบนทุกหลักของเขาให้เลข 2 ด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างนะคะ ทุกหลักแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 7 ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ของตัวลายพารวยดับล่างทุกหลักนะคะ ก็ให้เลข 4 ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณของตัวลายพารวยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ จะเป็นในส่วนของ เอทัศนะคะ ก็ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาดับ 2 ตัวบนก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ดับ 2 ตัวบนก็จะมี 1661 1881 1991 6886 6996 แล้วก็ 8998 นะคะ ก็อันนี้เป็นดับ 2 ตัวบนนะคะ จริงๆ 86 กับ 89 งวดนี้ก็ถือว่าดังอยู่ดังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่า2ตัวบนจะดับไหมเนาะ ก็ขอบคุณของเอทัศด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของราชาดับนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลขดับบนก็จะมี 93 นะคะ 72 51 14 35 30 56 19 77 แล้วก็ 98 นะคะ ส่วนดับล่างค่ะ เจาะเลขดับก็จะมี 59 36 13 72 90 95 18 77 45 แล้วก็ 31 ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของราชาดับด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ ดับ 2 ตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ของ LADDA แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็ถือว่าผ่านนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ก็จะมี 27 47 29 แล้วก็ 31 ด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นดับ 2 ตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับ 2 ตัวบนเหมือนกันนะคะ เป็นชุดที่ 2 ตรงโต๊ด ผลงานแนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ จะมี 50 12 79 47 04 01 85 นะคะ ก็อันนี้เป็นในส่วนของดับ 2 ตัวบนนะคะ ก็ใครที่ตามหาของแอด LADDA อยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เนาะ ก็ขอบคุณของแอด LADDA ด้วยค่ะ เรามาต่อแนวทางเลขเด็ดกันต่อเลยนะคะ สำนักแรกจะเป็นของแอดจิตค่ะ เจาะเลข 3 ตัวก็จะมี 376 นะคะ 2 ตัวก็คือ 7667 นั่นเองเนาะ ก็ตัวเลขของเขาไม่เยอะเลยค่ะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ขอบคุณของจิตด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของดุ่ยภรัญนะคะ ถ้าแอดเรียกไม่ผิดเนาะ ก็แต่ถ้าแอดเรียกผิดก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลข2ตัวก็จะมี 14 นะคะ 19 15 46 16 แล้วก็ 49 นะคะ ตัวเน้นของเขาก็คือตัวที่มีดอกจันนั่นเองเนาะ แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลคือ 66 นะคะ ส่วนเจาะเลข3ตัวก็จะมี 614 619 615 646 616 แล้วก็ 649 ตัวเน้น3ตัวก็คือ 969 นะคะ ก็เลขสวยอยู่นะคะ 969 ไม่รู้ว่างวดนี้จะมาไหมเนาะ ก็ขอบคุณของดุ่ยภรัญด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคู่โต๊ดบน แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ให้ 84 แล้วก็ 86 ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณของคู่โต๊ดบนด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดใบหอมนะคะ แนวอันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็ถือว่าเข้าไปสำหรับเลข 39 นะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลข3ตัวบนก็จะมี 841 นะคะ 825 307 805 นะคะ 2ตัวก็คือ 05 07 08 42 นะคะ 2ตัวเด่นล่างค่ะ จะมี 70 72 74 แล้วก็ 04 นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแอดใบหอมอีกชุดหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นชุดสรุปที่ใครที่ชอบเลขไม่เยอะนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าไปสำหรับเลข 39 เหมือนกันเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ 3 ตัวบนตัวเดียวก็คือ 806 นะคะ 2 ตัวบนก็คือ 03 2 ตัวล่างก็คือ 74 เนาะ ก็ใครชอบก็ตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ก็ขอบคุณของแอดใบหอมด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดมาลีนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นล่างเจาะเลขก็จะมี 31 41 38 48 34 แล้วก็ 81 ด้วยกันนะคะ ก็เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 3 เนาะ ก็ขอบคุณของแอดมาลีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคำชะโนด เจาะเลข 3 ตัวก็คือ 687 นะคะ ตัวเรียงนั่นเองเนาะ ส่วน 2 ตัวก็คือ 76 นะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ก็ขอบคุณของคำชะโนดด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นหวยยายแลนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปสำหรับเลข 93 นั่นเองเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ของยายแล เลขเด่นให้เลข 1 กับเลข 5 นะคะ เจาะเลข 3 ตัวก็จะมี 514 471 716 815 475 754 781 แล้วก็ 325 นะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทาง 3 ตัวนั่นเอง ต่อมาแนวทาง 2 ตัวก็คือ 14 นะคะ 71 16 15 32 75 54 81 25 แล้วก็ 78 ด้วยกันเนาะ ของยายแลนี่ของเขาก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เข้ามาหลายงวดแล้วก็เดินดีประมาณ 80% ได้เลยเนาะ ก็ขอบคุณของยายแลด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ จะเป็นของบอกลาภ ก็ผลงานแนวทางงวดที่แล้วพลาดไปเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นก็เข้าในส่วนของ 3 ตัวเลย แนวทางงวดนี้สำหรับคนที่ติดตามนะคะ เลขเด่นนะ ก็ตัวเน้นก็คือ 128 นะคะ ตัวรองก็คือ 283 835 แล้วก็ 356 นะคะ เจาะเลข 2 ตัวก็คือ 12 17 18 22 23 นะคะ แล้วก็ 28 83 85 86 32 35 36 นะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครที่ติดตามอยู่ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลแนวทางงวดนี้ได้เนาะ ก็ขอบคุณของบอกลาภด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ก็สำนักที่เหลือค่ะนะคะ แอดก็พยายามทำการบ้านนะคะ หาข้อมูลมาแบ่งปันกันให้อยู่เนาะ สุดท้ายนี้แอดก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเนาะที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ